ใบเตย ไหนคุณบอกว่าจะพาผมไปงานเลี้ยงรุ่นไง ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นบริษัทของเพื่อนฉันเองค่ะ คุณคะ เพื่อนฉันเป็นคนค่อนข้างจะอวดรวยนิดนึงนะคะ ถ้าคุณเข้าไปแล้ว คุณอย่าพูดอะไรมากนะคะ
ผมเข้าใจแล้ว ผมจะไม่ทำให้คุณขายหน้า เราไปกันเถอะ
ค่ะ ไงทุกคน ขอโทษที่มาสายนะ
ใบเตย มาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
ต้นคะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะ คนนี้เลค่ะ เขาเป็นเจ้าภาพจัดงานในวันนี้ เป็นเพื่อนเก่าของฉันเองค่ะ
สวัสดีครับคุณเล ผมต้นนะครับ
เอ้านาธาน มาแล้วเหรอวะ พวกกูอะรอมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
กูเคยตรงเวลาที่ไหนล่ะ เอาคุณต้น มาด้วยเหรอครับ สวัสดีครับ
ครับ พอดีผมมากับใบเตยแฟนผมเองครับ ว่าแต่คุณคือ
อ๋อ เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งครับ ผมนาธานครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณนาธาน
เช่นกันครับ
ใบเตย ผมได้ข่าวมาว่า ตอนนี้บริษัทของคุณกำลังไปได้สวยเลยนี่ งั้นไว้วันหลังอ่ะ พวกเราทุกคนอ่ะ นัดรวมตัวกันที่บริษัทใบเตยไหม เพื่อในอนาคตอ่ะ จะได้คุยธุรกิจกัน
เล คุณก็พูดเกินไป บริษัทฉันก็แค่พอไปได้เอง
คุณก็ไม่ต้องถ่อมตัวหรอกนะ ผมรู้นะ ว่าวันนี้อ่ะคุณขับรถหรูมา แถมยังมีไอ้หน้าจืดนี่มาด้วยอ่ะ ดูสิ ธรรมดาซะที่ไหน เอ้ย ขอโทษทีนะครับ ที่ผมปากเสีย สงสัยเมื่อคืน ผมคงดื่มหนักไปหน่อย ตอนนี้ก็เลยยังไม่ส่างนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือสาคนเมา
ใบเตย ตั้งแต่คุณกับผมเลิกกันเนี่ย ผมว่า มาตรฐานในการเลือกแฟนของคุณก็ดู ต่ำลงนะ ไม่รู้ว่า ไปคบกับไอ้หน้าจืด ไร้น้ำยาแบบนี้ได้ยังไง สงสัย คุณคงต้องตัดแว่นใหม่แล้วมั้ง
เล คุณจะพูดมากเกินไปแล้วนะ
แล้วที่ผมพูดเนี่ย มันผิดตรงไหนหรอ หรือมันไม่ใช่ความจริง ตอนคุณคบกับผมมา ผมให้คุณใช้เดือนละตั้งหลายแสน แล้วแฟนใหม่คุณนี่ล่ะ ให้คุณใช้เดือนละเท่าไหร่
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็แค่พอกินพอใช้
<laughs> ว่าแต่ แฟนใบเตยนี่ ทำงานอะไรหรอ
นั่นสิใบเตย แฟนแกทำงานอะไรหรอ คงไม่ใช่ว่า ว่างงานเราให้แกเลี้ยงหรอกนะ
อ๋อ ผมทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศนะครับ
ว้าว ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศซะด้วย
หน้าอย่างนี้เนี่ยนะ ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศ แต่สงสัย คงจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านอะเนาะ <laughs>
<laughs> อยู่ต่างประเทศ คงนั่งเครื่องบินมางานเลี้ยงวันนี้สินะ คงลำบากน่าดู
ไม่หรอกครับ ผมนั่งเครื่องบินส่วนตัวมา ไม่ลำบากเลย นี่ก็ใกล้วันเกิดใบเตย ผมว่าจะซื้อรถสปอร์ตคันใหม่ ให้เป็นของขวัญเขานะครับ
รถสปอร์ตงั้นเหรอ ราคาคงแพงพอๆกับเครื่องบินส่วนตัวสินะ ใบเตย แฟนแกเนี่ยดีจริงๆเลยนะ ได้แฟนรวยด้วย ฉันอะยอมแกจริงๆ
แล้ว ไอ้รถสปอร์ตที่คุณบอกว่าคุณจะซื้อเนี่ย คุณได้ดูหรือยัง ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหน สีอะไร ถ้าคุณจะซื้อเนี่ย ผมแนะนำให้คุณได้นะ พอดีว่า ผมรู้จักกับคุณฟู่ เจ้าของบริษัทนำเข้ารถสปอร์ตรายใหญ่นะ
ได้สิครับคุณเล
พอดีว่าผมกับคุณฟู่เราสองคนสนิทกันนะครับ มีอะไรก็ปรึกษากัน ถ้าคุณอยากได้รถเนี่ย เดี๋ยวผมโทรถามให้ตอนนี้เลยก็ได้นะ
ดีเหมือนกันนะครับ รบกวนด้วยนะครับคุณเล
เออ ผมเพิ่งนึกได้น่ะ ว่า ผมเอาเบอร์คุณฟู่ไว้ ที่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมโทรเอง ฮัลโหลฟู่
มีอะไรหรือเปล่าต้น
พอดีอีก2 วัน จะเป็นวันเกิดแฟนกู กูอยากได้รถสปอร์ตเป็นของขวัญให้แฟน มึงมีรถรุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าวะ
ได้ดิ ที่กูมีอยู่พอดี ว่างๆก็เข้ามาดู
เยี่ยม มันต้องแบบนี้สิ เออ แล้วมีอีกเรื่อง มีคนชื่อ นายชื่ออะไรนะ
เล
คนชื่อเล บอกว่าสนิทกับมึงมาก มึงพอจะจำได้ไหม
เลไหนวะ ใช่เลที่เป็นผู้จัดการบริษัท ยิ่งเจริญหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ยังชงเหล้าให้กูอยู่เลย ก็แค่เด็กอมมือที่พึ่งบารมีพ่อตัวเองไปวันๆ พอพ่อตายก็ทิ้งสมบัติมาให้นิดหน่อย แต่ชอบทำตัวอวดรวย ไม่ต้องสนใจมันหรอก
โอเค ไว้ว่างๆกูจะแวะไปหามึงนะ ผมก็คิดว่าคุณจะเป็นคนใหญ่คนโตมาจากที่ไหนสิ ที่แท้ ก็แค่เด็กอมมือ ที่ใช้เงินพ่อที่ทิ้งไว้ให้ไปวันๆ
แล้วมึงจะทำไม
ผมจะบอกอะไรให้นะ อย่าคิดว่ามีเงิน แล้วจะเหยียบย่ำคนอื่นได้ ถ้าคิดจะแข่งกับผม คุณต้องคิดดูให้ดีๆ
นั่นมันก็เรื่องของมึง มึงอย่าเอาความคิดมึง มาวัดกับคนอย่างกู มึงคิดว่ามึงใหญ่มาจากไหน
ผมก็ไม่ใช่คนใหญ่คนโตมาจากที่ไหนหรอกนะครับ ถ้าคิดจะเทียบชั้นกับผม คุณยังห่างชั้นกับพ่อของคุณที่ตายไปแล้ว ลองกลับไปถามหัวหน้าของคุณดูสิ ว่าผมเป็นใคร ผมไม่อยากเสียเวลากับคนแบบคุณ ใบเตย เรากลับกันเถอะ
ค่ะ
เออ มึงออกไปจากบริษัทกูเลย กูไม่กลัวคนอย่างมึงหรอกนะ
เห็นแก่ที่มึงเป็นเพื่อนกับแฟนกู ครั้งนี้กูจะปล่อยมึงไป ถ้ามึงยังทำนิสัยดูถูกคนอื่นแบบนี้อีก มึงจะได้รู้ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า
โถ่ไอ้ อุ๋มอิ๋มจะไปไหนอุ๋มอิ๋ม
เพราะคุณคนเดียวเลย ฉันไม่อยู่แล้ว
คุณจะไปไหนของคุณอ่ะคุณ